สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ผม นี่ก็วันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนครับ อ่าวันนี้ก็ได้กลายเป็นช้างเผือกไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมตอนนี้ <laughs> เมื่อวานเป็นช้างบ้านนะครับ เป็นช้างธรรมดาวันนี้ก็หลังจากฝนตกทั้งคืนก็ตื่นเช้ามาก็กลายเป็นช้างเผือกโดยอัตโนมัตินะครับ ผม อ่าสงสัยจะรวยแล้วมั้งครับเนี่ยจะจะได้เลี้ยงช้างเผือกแล้วครับ <laughs> โอ้ เล่นซะเต็มตัวเลย มอมแมมเลยครับผม อ่า ครับ เมื่อวานก็ยังเป็นธรรมดาอยู่ครับ พอตื่นเช้ามาอ๋อ เผือกเผือกเลยครับผม กลายเป็นช้างเผือกไปเลย ครับ หลังจากฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เมื่อวานนะครับ ผม ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ วันนี้ก็น่าจะตกทั้งวันนะครับ ผม ครับก็ฝากด้วยนะครับ ผมฝากช่วยติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผม อ่า ครับช้างพลายธันวานะครับ ผม ช้างตกงานสิบเจ็ดปีครับอืม ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ ผม สวัสดีครับ